โอเคก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hmutu Channel นะฮะ นี่ วันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะพามาทำ quest นะครับผมจับบอนโต้นะ คุณผู้ชมจะเห็นบอนโต้ตัวข้างหน้าผมนะฮะสังเกตไหมว่ามันแบบ สีสันมันแปลกๆกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ มันวิบวับวิบวับนะครับผมนี่เลย สวยไหมฮะ ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับผมแต่ผมเปิด quest เลยนะมันจะมี quest ที่ชื่อว่า tame Brontosaurus นะครับผมเราเปิดขึ้นมามันจะขึ้นให้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ ทำการ จับมันนะครับผมมาเป็นลูกของเราแค่นั้นเองนะฮะง่ายๆโอ้โหดูผมให้ดูสีใกล้ๆนะ เฮ้ยเดี๋ยว โอเค คลิปนี้ถ้ามีอาการกระตุกนิดหน่อยก็ขออภัยคุณผู้ชมนะครับ <laughs> เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมโทรศัพท์ผมมันเก่าแล้วเนาะ นี่ดูสี วิบวับนะฮะเราจะมาจับตัวนี้กันนะครับผมเลเวลเขาไม่ได้เยอะเนาะแต่ว่ามันถึกใจข่อยนะฮะ <laughs> จังหวะนี้ยิงเลยครับ ดอกที่3นะครับผมดอกที่4นะผมวิ่งครับ <laughs> วิ่งครับผมจังหวะนี้5 6อ้าว โอ้โหวิ่งไวด้วยนะบอนโต้เนี่ยตัวมันใหญ่เนาะ เฮ้ยหนีป่ะหนีป่ะ7นะครับผม ลวงนะครับผมว้าวโอ้โหดูเขาเปลี่ยนสีนะครับผม บอนโต้ dungeon นะครับผม <laughs> จะ dungeon ไหมมันไม่ dungeon หรอกเพราะว่าใน dungeon มันไม่มีนะครับผมก็เรียกเขาว่าบอนโต้แสงแล้วกันนะฮะ ทำยากนะครับผมทำยากพอๆกิฟฟินแสงนะผมบอกเลย <laughs> ตัวนี้ผมก็จะมีนี่นะครับเป็น พิษแมงกะพรุนให้เขาก่อนเนาะ แล้วก็ kibble ที่เขาชอบนะครับผมก็จะเป็นของ เป็น kibble ของเต่านะคาร์โบนิลิสนะครับผมถ้าผมอ่านไม่ผิดเนาะคาร์โบนิลิสนะ <laughs> ก็นะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นสูตรในการทำ kibble ให้แล้วกันนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ ก็สูตรก็ได้มาจากเหมือนเดิมนะฮะ เว็บโดโดเด็กนั่นเองนะครับ ระหว่างนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะหิวง่ายไหม <laughs> นี่นะครับผมบอนโต้วิบวับเนาะเราจะไม่ค่อยเห็นกันในออฟไลน์นะมันไม่ค่อยมีใครเขาทำนะคือผมยังไม่เห็นนะ หรือว่าผมเปิด search ไปไม่เจอก็ไม่รู้นะ แต่ว่าในออนไลน์เนี่ยเราจะเห็นนะเราจะเห็น บ่อยอยู่นะครับผมหลายๆเซิร์ฟเนาะ จังหวะนี้ผมก็จัดมาแล้วครับ <laughs> นี่ถ้ากีก้ามี kibble นี่ผมจัดไปแล้วนะฮะกีก้ามันมีแต่ไข่นะมันไม่มี kibble นะ <laughs> มันเลยทำไม่ได้นะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็จะพยายามเก็บไดโนเสาร์แสงนะครับผมเพราะว่าผมชอบนะเป็นความชอบส่วนตัวนะฮะ เดี๋ยวต้องรอให้เขาหิวสักครู่เลยนะครับผม ระหว่างเขาหิวนี่เราจะไปทำอะไรดี เราไปหา biotoxic เพิ่มไหม เอางี้ดีกว่า อุ๊ย กระโดดสูง อุ๊ย เกือบเจ็บนะฮะ <laughs> เราไปหา biotoxic เพิ่มดีกว่า จังหวะนี้ ไม่น่าไกล <laughs> ไม่น่าไกล แถวนี้มันต้องมีแมงกะพรุนดิ โอ้โห หรือว่า ไอ้เจ้าโมซามันกินไปหมดแล้ววะ แต่ผมไปดูที่โมซาแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมว่ามันต้องมี <laughs> ผมว่ามันต้องมี บอนโต้นี่เป็นตัวที่แบบ แบกน้ำหนักได้แบบค่อนข้างสูงนะครับผม แล้วก็ ผมค้าเป็นที่ขี่ เป็นที่ขี่แบบแพลตฟอร์มมานะฮะ ตัวนี้ก็เป็นที่ขี่แบบในระดับเทพเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เทพสุดนะ <laughs> ของสีฟ้าเทพสุดนะครับผมในเกม ARK Mobile นะ ของสีม่วงก็ยังไม่เทพเท่าไหร่นะครับผม นี่เลยนะฮะ พี่ใหญ่เรา พี่ใหญ่ใต้น้ำ โมซานะ โมซา ขึ้นก่อน ปั๊บ โอ้โห สะดุด สะดุดครับผมจังหวะนี้ มานี่ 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 เอานี่ อันนี้ เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ไง เยอะเลยนะครับผม เพราะผมจำได้ว่าผมแบบ ไปฆ่าแมงกะพรุนแบบมาเยอะมากนะ ไม่ต้องเอาไปเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้ง thank you ลูก <laughs> ก็ให้เขาอยู่กับเจ้าปลาโลมาน้อยด้านนู้นนะครับ นี่ แล้วก็มีแบบ ชุดเทคให้เขาเนาะ จริงๆผมอยากให้แบบ dungeon ที่ออกมาใหม่เนี่ยออกแบบ saddle tech ให้ พวก เหล่าไดโนเสาร์ที่มันแบบทำให้มันเท่ขึ้นนะฮะ ไหนๆก็แบบ map ใหม่ก็ไม่มาเนาะ ตัวใหม่ก็ไม่มีอะไรเงี้ย ถ้าคุณจะขาย dungeon เนี่ยก็แบบ เฮ้ยมันต้องมีอะไรให้เล่นเพิ่มขึ้นซินะฮะ แบบกีก้าใส่ชุดเทคอะไรเงี้ย เหมือนไบโอนิกกีก้าอะไรเงี้ย มันก็จะดูเท่ขึ้นนะครับ ผมคิดเองนะ ผมคิดเองนะ แบบกิฟฟินแบบมีชุดเทคกิฟฟินอะไรเงี้ย แบบ แต่ว่าแบบทำให้มัน craft ยากๆหน่อย ให้มันแบบเหมือน limited หน่อยอะไรเงี้ย แบบใช้ element เยอะๆอะไรเงี้ย คนจะได้แบบ พยายามลง dungeon กันนะฮะ หิวหรือยัง สำหรับเจ้าบอนโต้ก็จะเป็น เจ้าพ่อเจ้าแม่นะของการฟาร์มเบอร์รี่นะครับผมเขาตวัดหางครั้งเดียวเนี่ยได้เบอร์รี่นี่แบบ เป็นร้อยนะหลายร้อยเหม่อๆได้เป็นพันนะครับผม <laughs> คือไม่ต้องเดินไกลอ่ะเพราะว่ามัน stamina มันน้อยนะครับผมแล้วก็ มันเดินช้าด้วยนะเอ้ยมันตื่นหรือยังวะ <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้เว้ย คือไอ้จระเข้ตัวเนี้ยคือ ผมอะเห็นมันเดินอยู่แถวๆนี้แล้วมันเป็นตัวเมียครับเนี่ย ผมเลยไม่ฆ่ามันเนาะว่าจะให้มัน สลบไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมจับบอนโต้เสร็จมันค่อยตื่นนะ <laughs> เพราะว่า ผมไม่อยากฆ่ามันนะ มันเป็นตัวเมียเผื่อมันไข่เราจะได้มาเก็บไข่มันนะฮะ แหม ดูหัวเขาเปลี่ยนสีสิครับ โอ้โห สุดยอดนะ สุดยอด <laughs> ของชอบนะครับผมถูกใจหลายเลย จังหวะนี้ คือตอนแรกที่ผมได้เครื่องเทคคิบเบิลนะครับผมมาแล้วผมแบบ เฮ้ย เราเคยเห็นกีก้า เขาเรียกอะไรแต่กีก้าแสงกีก้าดันเจียนอย่างเงี้ยทำไมในโหมดออนไลน์เขามีอ่ะเฮ้ยเราทำได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็อยากได้ผมก็ไปไล่ฆ่ากีก้ามาเนาะแต่ในตอนนั้นผมยังไม่ได้ทำคลิปนะ <laughs> ผมก็ไปไล่แบบไล่ฆ่ากีก้ามานะครับผม ทีนี้ พอไปไล่ฆ่ามันหลายๆภูเขา แล้วเก็บชิปมันได้มาประมาณสัก10ชิปได้ละมั้งได้มันเพราะมันหาเจอแค่นั้นจริงๆนะครับผมแล้วก็ เอามาทำนะฮะ คือปรากฏว่าเครื่องมันบอกไม่สามารถทำ kibble ได้นะเพราะว่ากีก้าไม่มี kibble ไอ้บ้า แล้วเราไม่มีความรู้ไงครับเราก็เลยแบบไปโพสต์ถามเนาะพอดีพี่แอดมินแล้วก็คนที่เขาเล่นเก่าๆเขาก็มาแบบมาตอบให้นะฮะว่า พวกสัตว์แสงเนี่ยที่มันแบบไม่มี kibble เนี่ยที่เขาได้กันเนี่ยมันได้มาจากกิจกรรมนะครับผมของ ARK นะฮะเขาก็จะปล่อยสัตว์แสงนะครับผมก็คือสัตว์ทั้ง map นั่นแหละจะเป็นแสงนะถ้าเกิดผมเข้าใจไม่ผิดในสิ่งที่เขาบอกมานะครับผมก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ให้เราไปฟาร์มไปจับมาตอนนั้นนะครับผม แล้วไอ้ผมไม่รู้ว่าสำหรับ ออฟไลน์เนี่ยมีหรือเปล่านะแต่ว่าออนไลน์เขามีกันแน่เพราะว่าก็มีสัตว์แสงกันแบบกีก้าแสงอะไรเงี้ยซื้อขายกันข้ามเซิร์ฟกันแบบเยอะมากนะฮะผมแล้วก็พวกกิฟฟินแสงบางคนเขาก็ไปจับมาครบแบบ ครบทุกตระกูลเลยนะผมไม่รู้ว่ามันมี14หรือ17ตระกูลผมจำไม่ได้แต่ว่ามันเขาจับมาครบเลยนะบางคน <laughs> เอามาทำลูกนะอะไรอย่างเงี้ย พวกหมีแสงพวกอะไรเงี้ยเขาก็มีสัตว์น้ำแสงอย่างเงี้ย ปะโถ <laughs> จะไปหาในดันได้ยังไงนะฮะ ส่วน คนเล่น ใหม่ๆมาก็อาจจะยังไม่ค่อยแบบเจออะไรแบบนั้นนะผมยิ่งผู้เล่นออฟไลน์นี่โอกาสน้อยมากนะผม <laughs> เพราะออนไลน์เขายังซื้อขายข้ามเซิร์ฟกันได้นะเหมือนมีพี่คนนึงเขาบอกว่านะครับผมให้ถ้าอยากได้กีก้าแสงเนี่ยให้ผมนะเข้าไปเล่นใน ออนไลน์นะครับผมไปเล่นในเซิร์ฟที่เขามีแล้วก็อาจจะซื้อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ทำ เป็นใบนะครับผมโอนมาที่ออฟไลน์นะพอโอนมาที่ออฟไลน์มันคือมันโอนจากออนไลน์มาออฟไลน์ได้แต่ว่าโอนจากออฟไลน์ไปออนไลน์ไม่ได้เขาก็บอกว่าอย่างนั้นนะฮะ ถึงจะได้มาแต่ว่าก็ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับผม <laughs> ผมยังไม่รู้จะไปหามาจากไหนนะสำหรับกีกาแสงนะแล้วก็โทรศัพท์ผมเข้าไปเล่นออฟไลน์ออนไลน์ไม่ได้ด้วยนะฮะผม มันจะหนักนะฮะ หิวหรือยังเนี่ยมัวแต่ฝอยให้เขาฟังเนี่ยฮะ ก็เริ่มหิวแล้วนี่ว่า เดี๋ยวผมใส่เป็นยาคูณ10ไปก่อนเลยนะครับ คูณ10ไปก่อนที่มันจะมืดนะ เสร็จแล้ว kibble ของเต่านะครับผม จัดไปนะครับผมมีมา10ชิ้นนะผมไม่รู้มันจะกินกี่ชิ้นเหมือนกันนะครับ ปรับนะครับผม อีกชิ้นนึงปรับติดนะครับผมโอ้2ชิ้นติดเลยนะว้าวเขาบอกให้name your new นะครับผมname ก็บอนโต้นะบอนโต้นี่แหละเดี๋ยวค่อยตั้ง <laughs> ยังนึกชื่อไม่ออกนะครับผมว้าวแล้วก็เก็บ quest ไปนะครับผมน่าผมก็เพิ่ง level up มาเมื่อกี้ด้วยเพราะว่าผมลงดันนะหุ้ย เฮ้ย <laughs> จับบอนโต้ได้นี่เลยเหรอโอ้โคตรดีอะครับมันเป็นที่นี่นะ ที่ใส่เสื้อผ้าเราอะ ไม่รู้มันวางได้ไหมมันวางไม่ได้หรอก แต่มันที่แขวนเสื้อผ้าเนี่ยโคตรดีนะฮะคือแบบถ้าเราตั้งค่าไว้แล้วเราอยากเปลี่ยนเสื้อผ้าเราวิ่งไปแล้วกดที่หน้าจอปุ๊บ เสื้อผ้าก็จะเข้ามาที่ตัวเราเลยนะครับผมโอ้โคตรแจ่ม <laughs> โคตรแจ่มอะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกันดูดีกว่านะครับผมนี่ผมใส่เป็นแบบแพลตฟอร์มนะนี่ว้าววิบวับวิบวับจังหวะนี้ ไหนลองฟาร์มสิโอ้โห ตวัด2ที ตวัด2ทีนะครับผมได้เบอร์รี่ดำมา200กว่านะฮะ โอ้โห สุดยอดนะครับผมเขาหาได้ยันแบบ ต้นไม้ใบหญ้าเลยนะ ไม้ก็ได้นะผมแทสก็ดีนะฮะ เบอร์รี่ก็โคตรดีนะครับผมแล้วก็ จะมีพวกเมล็ดพันธุ์ด้วยนะ ว้าวสุดยอดนะฮะ ตัวนี้ผมจับเสร็จมันอยู่ในเลเวล67นะครับผมมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่า คือผมไปทำมาแล้วมันสุ่มมันออกมาแค่ชิปที่มันเลเวลน้อยสุดนะครับผมจริงๆชิป มันมีหลายเลเวลนะ ผมจับมาเลเวล300-400ก็มีแต่ว่ามันไม่ออกนะผมมันมาออกชิปเลเวลน้อยนะผมเป็นคนไม่ค่อยมีบุญนะครับผม <laughs> แต่มันก็ออกมาก็พอแล้วบอนโต้จะเป็นอะไรกับมันมากมายนะมันเป็นตัวฟาร์มนะครับผมมันไม่ใช่ตัวแทงนะ <laughs> เราไม่ได้ไปแทงสู้กับใครนะครับผม แค่ฟาร์มได้พอแล้วนี่เอาอะไรมากมาย ขอแค่ใช้งานดีนะครับผม นี่เลยว้าว ตรงนี้มันไม่ค่อยมีต้นเบอร์รี่ด้วยนะฮะแต่ก็ดูสิครับว่ามันได้เยอะขนาดไหนนะ มันก็ได้เยอะนะ <laughs> เยอะมากเลยนะครับผมโดยเฉพาะเบอร์รี่ดำเนี่ยมันก็โอ้โห เบอร์รี่ขาวก็400กว่านะเมโจก็เยอะนะฮะ คุ้มนะครับผมคุ้ม <laughs> นี่เลยนะฮะโอ้บอนโต้วิบวับนะครับผม นี่บอนโต้ตัวแรกของบ้านเรานะ <laughs> ช่องหมูตู้มันต้องแบบมีอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวหน่อยนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> ผมชอบอะไรที่มันวิบวับวิบวับด้วยเนาะ นี่เลยนะครับผมว้าวก็สวยนะถูกใจนะครับผมถูกใจมากเลยเดี๋ยวผมจะลองไปย้อมสีดูนะ <laughs> ผมเห็นเขาย้อมสีชมพูน่ารักมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะ <laughs> ย้อมออกมาแล้วมันจะสวยเหมือนของเขาไหมนะ <laughs> แล้ววิธีการลงมันลงไงเนี่ยลงที่หางเหรอ โอ้โห ลำบากแฮะ เอาอย่าเดินสิ <laughs> ผมมันเดินตามผมแน่เลย stop อยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะนี่เลย ก็นะครับพามาจับบอนโต้แสงนะบอนโต้แสงอู้เดี๋ยวต้องซูมขึ้นไปด้านบนถึงจะเห็นนะฮะแสงมัน นี่นะครับผมเขาก็จะมีลายแถบแสงนะตั้งแต่หัวยันหางนะครับผม น่าจะมีส่วนล่างพวกเล็บขบอะไรบ้างนะ <laughs> เนี่ยไม่มีเลยมีแค่หัวนะครับผมหัวถึงหางท้องมีไหมท้องก็ไม่เห็นนะ <laughs> นะครับผมก็ประมาณนี้แต่ว่าก็สวยนะครับผมถูกใจนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมการจับบอนโต้อุ๊ยมันเป็นอะไรมันไม่ไป การจับบอนโต้ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีนะครับผมเพราะว่าบอนโต้เรารีเวลน้อยด้วยนะฮะ <laughs> จับง่ายนะครับผมจับง่ายเนาะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาสั้นๆนะแต่ได้ใจความนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ